สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับผมสำหรับวันนี้ฮะผมมีอุปกรณ์ที่สำคัญมาก ๆ เลยสำหรับคนที่มีโทรศัพท์มือถือใช้ครับเฮ้ยใครมันไม่มีโทรศัพท์มือถือใช้ มันก็มีใช่ไหมแล้วทีนี้โทรศัพท์มือถือมันก็ใช้ประโยชน์ได้เยอะมากนะฮะใช่ไหมครับ จนบางทีเฮ้ยแบตเตอรี่หมดเนี่ยใส่ชงใส่ชาร์จไม่มี มันก็ต้องมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่เรียกว่า power bank แล้วครับผมส่วน power bank อ่ะมันมี สอง ชนิดนะหลัก ๆ เลยที่มีตอนนี้คือ power bank แบบธรรมดากับ power bank แบบ pd หรือจะเรียกว่าแบบประเภท fast charge ชาร์จด่วนอะไรก็ตามครับผม ไอ้เจ้าตัวนี้ที่เราจะนำมารีวิวครับผม ก็เป็นแบบชนิดที่เป็น pd ครับผมเป็น fast charge นะฮะสำหรับเจ้าตัวนี้ครับ น่าจะอ่านว่า IMI นี่แหละครับ iMi ฮะยี่ห้อของเขานะครับผม ก็มากับแพ็กเกจกล่องสวยหรูแบบนี้เลย ซึ่งตัวนี้ไอ้เจ้า power bank พวกนี้ก็เป็นที่นิยมกันมาก ๆ เลยนะครับ ประเภทที่ตัวเขาเปลือยๆ มองเห็นแผงวงจรภายในพวกนี้นะครับผมและที่สำคัญราคาประหยัดมากสำหรับเจ้า power bank ชนิดชาร์จด่วนหรือว่าแบบ pd แบบนี้นะครับ ยี่ห้อ iMi ตัวนี้ที่เรานำมารีวิวครั้งนี้นะครับผมก็มีขนาดอยู่ที่ หมื่น มิลลิแอมป์ครับผมชาร์จเร็ว ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ครับคุณผู้ชมฮะชาร์จ power bank เอาผมชาร์จกับมือถือผมนะ iPhone สิบสอง Pro Max เนี่ยแบบแบตเกือบหมดเลยนะ เหลือไม่กี่เปอร์เซ็นต์เครื่องจะดับอยู่แล้วอ่ะใช้ไอ้เจ้าตัวนี้ชาร์จได้ สอง รอบครับคุณผู้ชมครับ แบบชาร์จแบบ test กันไปเลยฮะให้มันรู้เรื่องว่ามันใช้ได้ดีแค่ไหนสรุปแล้วมันเจ๋งมาก ๆ เลยนะครับ เจ้าตัวนี้ฮะมี สอง ช่องต่อเนาะ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ครับ เจ้าตัวนี้สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะครับ เป็น Shopee Mall ใน Shopee ครับผมเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าจะได้ของปลอมนะฮะจะของก๊อปอะไรไม่ต้องกังวลเลยครับ เพราะเป็น Shopee Mall ราคาอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบเก้า บาทนะผมก็ซื้อมานะ ไม่ได้สปอนเซอร์สปอนเซอร์นะครับ เจ้าตัวนี้นะฮะคุณผู้ชมสังเกตนะครับผมมีมอกนะฮะมีมาตรฐานอุตสาหกรรมของไทยติดอยู่ด้วยนะตรงไหนวะตรงนี้เนี่ยฮะมอกครับเพราะฉะนั้นใครที่กังวลว่าเฮ้ยใช้ไปแล้วจะมีปัญหานู่นนี่นั่นอะไรหรือเปล่าไม่ต้องกังวลครับนี่มีมอกไทยเลยนะ ไม่ใช่เครื่องแบบเอ้ยก้องแก๊งมาจากไหนนะ เดี๋ยวเรามาถอดดูกันดีกว่ามาถอดดูดีกว่าอ่ามาดูนะครับผมนี่เอาดูแพ็กเกจเขาก่อนนะหรูหราหมาเห่าหรือเปล่าจ้ามามาเดี๋ยวเรามาถอดดูกันครับ พอดูจากตรงนี้นะ เอาจริง ๆ นะ เห็นแค่แพ็กเกจเขาอะผมก็happy แล้วผมรู้สึกชอบเลยทำมาสวยงามถูกใจวัยรุ่นอย่างผมมาก ๆ เลยนะครับ พอเราสั่งพอเราแกะมานะได้มาปุ๊บก็แกะเอามาแกะข้างล่างแล้วกันแกะไปแล้ว ออกมามีอะไรบ้าง ออกมานะมีอยู่ สอง ตัวนะครับที่มองเห็นอยู่ตรงนี้นั่นก็คือ ตัว power bank ของเราตัวหนึ่งเนี่ยขนาด หมื่น มิลลิแอมป์เนี่ยมีข้อดีหลายอย่างนะ โดยเฉพาะมันสามารถจะเอาขึ้นเครื่องบินได้สบายๆเลยนะ ไม่ต้องมีปัญหากับการขึ้นเครื่องบินนะครับผม สำหรับเจ้าตัวนี้นะ แล้วก็มีอุปกรณ์ที่ให้มาอีกตัวหนึ่งก็คือสายชาร์จแบบ Type C ครับผมเจ้าตัวนี้ใช้สายชาร์จแบบ Type C นะ มีมาให้เรียบร้อยเลย แต่รู้สึกสั้นจังเลย รู้สึกสั้นไปหน่อยอะทำไมไม่ให้มายาวกว่านี้สักนิดนะ เอ๊ะมันยังไงครับผมเนี่ยอ่ะให้มาแค่นี้เองคืบกว่าๆนี่ฮะ แต่ก็เพียงพอต่อการใช้งานนะ จากนั้นมาดูในส่วนของ power bank ตัวนี้ฮะ ผมชอบนะความหรูหราของเขามันดูดีอ่ะมาดูส่วนของอาช่องต่อของเขาก่อนละกันนะครับผมก็จะมีช่องชาร์จทั้งหมดอยู่ สอง ช่อง สอง ช่องนี้นะฮะ ก็เป็นสำหรับ ยู เอส บี ธรรมดา แล้วก็เป็น ยู เอส บี Type C ครับ แต่ส่วนเวลาที่เราจะชาร์จเนี่ย เราจะชาร์จเข้ามาในส่วนของ Type C ครับผมก็ต่อเข้ามากับอะแดปเตอร์แปลงไฟครับผมเสียบปลั๊กแล้วก็ชาร์จเข้ารวมเจ้าตัวนี้ Type C นะ เป็นทั้งช่องเข้าและช่องออกนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ใช้ iPhone อะไรตัวใหม่ๆที่เป็นสาย ยู เอส บี แบบ Type C ก็ไม่ต้องกังวลนะครับผมก็สามารถใช้ได้เช่นกันครับ และในส่วนตัวของเขาที่มีตรงนี้ฮะเขาก็หุ้มพลาสติกมานะ เห็นเป็นแบบนี้นะ หุ้มพลาสติกมานะเนี่ยที่ดูให้ดูนะครับผมนี่มีมีอกบอกอะไรมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ปลอดภัยหายห่วงครับผมแล้วก็ใครที่ชอบแบบเฮ้ยสะอาดตาหน่อยก็สามารถที่จะลอกเอาเจ้าพลาสติกที่หุ้มตรงนี้ออกได้นะ เดี๋ยวผมลอกให้ดูนะ เดี๋ยวผมลอกให้ดูครับผมเอ้ยเขาติดค่อนข้างแน่นทีเดียวเลยจริงๆก็ยังเสียดายอยู่เหมือนกันถ้าไปลอกเขาเนี่ยมันอาจจะทำให้ power bank ผมเป็นรอยก็ได้นะครับ แต่ว่าผมจะแกะให้คุณผู้ชมได้ดูครับผมว่าแกะออกมาแล้ว หน้าตาของส่วนที่แกะมามันดูดีนะนี่ครับผมนี่กำลังเป็นที่นิยมกันเลยนะแบบเปื่อยๆเนี่ยเราจะดูว่าแบตเตอรี่เขามีกี่เปอร์เซ็นต์นะ เรากดเบาๆที่ปุ่ม power เนี่ยนะครับ กดไปปั๊บเนี่ยเราก็จะเห็นตัวเลขเข้ามาครับผมตอนนี้เหลืออยู่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ครับหลังจากชาร์จไปครับผมตอนนี้เหลือ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวผมก็จะไปชาร์จครับ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยถามว่าพอสำหรับการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง iPhone สิบสอง Pro Max ผมไม่พอครับผมไม่พอแต่ว่าฮะมันก็อาจจะช่วยชีวิตเราได้เป็นอย่างดีเลยละครับ ในส่วนประกอบของเขาครับด้านล่างก็จะเป็นน็อตสี่ตัวเนี่ยผมยังรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าหากว่าแบตมันเสื่อมวันหน้าเนี่ยเราไปเปลี่ยนแบตเตอรี่ภายในเองได้ไหมอยากจะเดาว่าได้นะครับแต่ตอนนี้มันยังไม่เสียก็จะใช้แบบนี้ไปเรื่อยๆก่อนละกันครับผม ด้วยขนาดของเขาครับที่เนี่ยเล็กๆแบบนี้นะฮะเทียบกับ iPhone สิบสอง Pro Max ของผมเนี่ยแบบนี้เฮ้ยมันโอเคมากเลยในการพกพานะฮะสะดวกใช้งานหนึ่งครั้งเอาไปชาร์จ iPad ก็ได้นะเอาไปชาร์จ กล้องถ่ายรูปก็ได้นะอย่างกล้องถ่ายรูปผมใช้เนี่ยอย่างตัว Panasonic ตัวเนี่ยผมก็ชาร์จนะฮะใช้ power bank ตัวนี้ชาร์จเข้ากับ Panasonic ตัวนี้ก็ชาร์จได้ครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นใครที่พกกล้องถ่ายรูปนะอยากจะแบบเฮ้ยอยากได้แบตเตอรี่ดีๆสักตัวหนึ่งเอาไว้ใช้กับพวกแบตกระสือต่อเข้ากับกล้องถ่ายรูปแล้วอยากได้น้ำหนักเบาๆเนี่ยผมว่าตัวนี้เนี่ยคือคำตอบที่ดีที่สุดเลยนะสำหรับใครที่ต้องการจะใช้ power bank นะครับผมเนี่ยตัวนี้เนี่ย highly recommend มากเลยนะต้องบอกตรงไม่ได้สปอนเซอร์สปอนเซอร์ไม่มีใครใครจ่ายตังค์ให้ทั้งนั้นซื้อเองนะฮะคุณผู้ชมครับซื้อเองมาใช้ไปเที่ยวไปไหนมาไหนเนี่ยอุ่นใจมากๆเลยครับน้ำหนักก็เบาๆเนี่ยเขาไม่ได้มีบอกรายละเอียดไว้ว่าน้ำหนักเท่าไหร่หรือบอกแล้วหาไม่เจอก็ไม่รู้นะแต่ว่าเอามาใช้เนี่ยมันเบามากเลยมันไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นภาระอะไรเลยนะชาร์จชาร์จมือถือ iPhone สิบสอง Pro Max ได้ สอง รอบเนี่ยมัน happy มากเลยนะ ผมไม่ต้องพกอะไรแล้วล่ะ ผมไม่ต้องพกสายชงสายชาร์จ ไปเสียบหาที่เสียบอะไรให้วุ่นวายครับ ใช้เจ้า iMi ตัวนี้ตัวเดียวครับผมเพียงพอต่อการใช้งานแบบหนึ่งทริปการท่องเที่ยว one day ของผมเนี่ยถ้าหากว่าเราถ่ายรูปเยอะๆ ถ่ายวิดีโอเยอะๆ อะไรแบบนี้นะครับผมตรงนี้เพียงพอต่อการใช้งานนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ติดตามเรานะ หากว่าชอบใจการรีวิวของเราจริงๆ อยากจะบอกรายละเอียดอะไรที่มันมากกว่านี้แหละแต่มันก็ไม่มีแล้วแหละรายละเอียดมันก็มีอยู่เท่าที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้แหละครับผม ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์เนาะเป็นแบบ pd Quick Charge นะฮะใครโทรศัพท์มือถือใครที่รองรับแบบชาร์จด่วนนะจะเห็นเลยครับว่าเร็วมากๆเลยในการชาร์จนะครับที่ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์นะนะครับเร็วมากๆและ iPhone ผมนี่ใช้เวลาไม่นานนะแป๊บเดียวเต็มแล้วโอ้โห happy มากดีกว่าไปใช้แบบเฮ้ย power bank ธรรมดาเมื่อไหร่จะเต็มนะบางทีชาร์จกล้องถ่ายรูปไม่ได้ด้วยมีปัญหาโอเคนะครับถือว่าเป็นการรีวิวเจ้า power bank นี้ให้คุณผู้ชมได้รับชมนะอย่าลืมกดสั่งซื้อที่ลิงก์ด้านล่างครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตามเราครับสวัสดีครับ